ไม่ตเดนี่ยมาตลอดอ่าถึงจะเอ้นเนี่ไปก็หินด้นะนอกวินีอ๋อขอย้อนละไม่ตเด็ดีเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยพดไปบระัตินเนี่ยออนีดุมันดีจ้วพัดเจอโลกคโลกโกคนมาดีใจเดดเีล่อะดเุดดีเนี่ยปากกล่เมมตาชัเาดี้่าตอนนี้ปากกาลามูครับปากลามู พันนี่ตาพันนี่ยพันทีนขนพาราเลมน่ออเดินนอซีไปด้วยตีชัวดดีอ่ะเออนี่ม่ได้ไเกยปเกยสระกิสีกันสระกิสีเลยขเลยว่าไม่ใส่เยเอหัวซะเลยพกขวานเล่ขวารไอ้หน่ยขวาน่่นะาะกันใหญ่ ไม่หอต้วแม่าทำมาแม่บ้าผู้เป็นน้ทวันดีเนี่ยสีอะไร b l a c k i อลูกสที่้ตัดสับออกถ้าไม่เช่านั้นเราปล่อยเว็แบบนั้นคนมาซื้อมาทีม่นจะ้เห็นเครอดีนี

คนอแล้วออย่าเจแล้วหรออไรแกขี่ปูซีเาได้ไมฆาเรียกทอนี่บางคนนี่เนื้อมาจะรอนึ่โอุ้กห่ยไปรอนอนดีเดียบางควมาเร่อยดิบีวาไมนาทีอะ้เรื่อยๆแกกินเน้นตกกินเน้นแกกินเน้อนิลิเนี่ยลี้เนี่ยนิดล้อะไรนะ

ดูนะดูลลอยกันฮะวันนีกูรช้อนอาี่ัหนั่นดูอ้าวอ้าอ้าอา่อานเล็บอกกแจ้กคิดผู้ซีเราได้ไปเลยคิดผู้ีเร้านเหอรอมีกะ